สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับช่องบ่าวทูนสาวจอยคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้สาวจอยมี ตัวเลขเด็ดๆมาฝากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ค่ะ ห่างหายไปโดนค่ะงวดนี้ก็เลยเอามาลงให้ให้เบิ่งเนาะค่ะ เพื่อเป็นแนวทางในการจับกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะเนาะ ลองเอาไปเสี่ยงทายจับลอตเตอรี่ไว้เนาะค่ะ อันนี้เป็นงวดวันที่ สิบหก พค หกเจ็ดเนาะค่ะ เป็นเลข มีที่มาเนาะค่ะ เป็นเลขมีที่มาเนาะ งวดที่แล้วก็เข้า เข้าอยู่จ้า แต่ว่าสาวจอยบ่ได้เอามาลง งวดนี้ก็เลยลองเอามาลงเบิ่งเนาะค่ะ เป็นเลขฝันค่ะ เลขมีที่มา เลขฝันของ ผู้ใหญ่ใจดีเนาะค่ะ เลขมีที่มา ขอลงเป็นเลขมีที่มาเนาะค่ะ เลขบ่หลายโตค่ะ เบิ่งแล้วถ้าผู้ใดมักก็จัด ถ้าผู้ใดขัดก็ผ่านเนาะค่ะ ทางช่องก็อยากให้ถูกทุกคลิป อยากให้ถูกทุกคนนะคะ อันนี้มาเอามานำเสนอเพื่อเป็นแนวทางให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี หรือพ่อพ่อแม่แม่สุขุสุขคนนะคะ ได้ชมเบิ่งว่ามันเข้ากับเลขที่คิดไว้ของพ่อพ่อแม่แม่บ่ คันถูกใจก็ค่อยจับไปซื้อลอตเตอรี่เด้อจ้า อันนี้เลขมีที่มาเป็นเลขความฝันเนาะค่ะ เป็นเลขความฝันงวดที่แล้วเพิ่นก็เข้าหนึ่งเจ็ดค่ะ หนึ่งเจ็ดเนาะ งวดนี้ก็ลองเบิ่งเนาะค่ะ เผื่อมันเข้าอีก สาวจอยเอามาลงให้ทาง <coughs> ทางช่องเอามาลงให้เบิ่งก็เป็นเพียงแนวทาง อยากให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ถูกทุกคนพู้นล่ะค่ะ ถ้าพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ถูก สาวจอยก็ถูกคือกันเด้ค่ะ ค่ะ สาวจอยก็ซื้อคือกัน มักอยู่ค่ะนี่สาวตัวนี้สาวจอยก็มักอยู่ เดี๋ยวสาวจอยจะเขียนให้เบิ่ง เป็นเลขมีที่มาเนาะค่ะ เลขความฝันของเพิ่นเนาะ ถือว่าเข้าอยู่ค่ะ งวดที่แล้วก็เข้า งวดนี้เฮาก็มาตามต่อลุ้นกันต่อค่ะ งวดวันที่สิบหก เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนาะค่ะเนาะ เป็นเลขมีที่มา เลขมีที่มา เพิ่นบ่ออกเสียงเรียงนามเนาะค่ะเนาะ เป็นเลขมีที่มานะคะ ตีเป็นเลขบนล่างเนาะค่ะ บนล่างเนาะ <coughs> ก็จะเป็น หนึ่งเก้าหนึ่ง ว่าสั้นจ้ะ เพิ่นตัดให้พร้อมเนาะ หนึ่งเก้า แต่เพิ่นบอกว่าเห็นเป็นล่างๆอีกตัวหนึ่งก็คือ เก้าศูนย์เนาะค่ะ แต่ตัวที่เลขมีที่มาที่เพิ่นเน้นให้ก็คือ สองตัวนี้นะคะ เน้นเนาะ ก็จะหนึ่งเก้าหนึ่ง ตัดให้ก็คือเก้าหนึ่ง แล้วก็ก็จะมีในความฝันอะเพิ่นก็จะบอก เพิ่นบอกว่าเห็นเป็นลางๆตัวนี้ค่ะ มันบ่ชัด แต่ว่าตัวที่เจ้าของที่เพิ่นให้มาเนี่ย เพิ่นก็มักหนึ่งเก้าหนึ่ง ตัดเลนสองตัวก็คือเก้าหนึ่งเนาะค่ะ นี่แหละค่ะ เป็นเลขความฝันเนาะ อันนี้เป็นความฝันเนาะ เป็นเลขความฝันเนาะค่ะ เลขมันก็มีเข้ามีหลุด มีเข้ามีหลุด ค่ะ ทางช่องก็เอามานำเสนอเป็นเพียงแนวทาง ถ้าพ่อพ่อแม่แม่ท่านใดชอบตัวเลขที่ทางช่องนำเสนอกะ เอาไปจับลอตเตอรี่กินแบ่งรัฐบาลกันได้เลยเนาะค่ะ ลองเบิ่งค่ะ เพื่อเข้าอีกรอบนึงเนาะ ลองเบิ่งไปพร้อมๆกันกับทางช่องนี่ละค่ะ เป็นเลขบนล่าง เป็นเลขความฝัน หนึ่งเก้าหนึ่ง กับ เก้าหนึ่ง แล้วก็เก้าศูนย์ค่ะ ลองเบิ่งเนาะค่ะ เพื่อ เพื่อมันเข้า เพราะว่าเพิ่นฝันแม่นเด้อค่ะ งวดบางอย่างนี่ก็เข้าค่ะ งวดนี้ทางช่องก็เลยอยากเอามานำเสนอนะคะ เพื่อมีโชคมีลาภไปกับทางช่องเนาะ ก็เป็นงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนาะค่ะ เป็นเลขความฝันเนาะจ้ะ เป็นเลขความฝัน เลขมีที่มาของผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งเนาะค่ะ เพิ่นให้มาเนาะ ลองเอาไปเสี่ยงโชค ถ้าชอบตัวเลขเด็ดๆก็จัด ถ้าไม่ชอบก็ผ่านค่ะ เขามาเบิ่งก่อนก็ได้ค่ะ เบิ่งก่อนว่ามักบ่ ถ้ามักก็ค่อยจัด ถ้าบ่มักก็ผ่านค่ะ เป็นเพียงแนวทางเนาะ แต่ว่าสาวจอยก็มักอยู่ค่ะ สาวจอยมัก เก้าศูนย์กับเก้าหนึ่งนี่แหละค่ะ ถ้าเป็นสาวจอยเนาะ เก้าศูนย์เก้าหนึ่งมักอยู่ค่ะ ถือว่าเป็นตัวเลขที่โดนใจค่ะ โดนใจสาวจอยเลย เป็นตัวเลขโดนใจเลย มันต้องจัดค่ะ มันโดนใจอยู่ เป็นตัวเลขโดนใจ ค่ะ คลิปนี้ทางช่องก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้กับทางช่องในเด้อค่ะ ก็ขอให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สุขุสุคนมีโชคมีลาภไปกับทางช่องบ่าวทูลสาวจอยเด้อจ้า สวัสดีค่ะ